หัวใจที่ไม่ยอมจมโคลนก็ยากแท้ที่จะหยั่งถึงรากแก้วชีวิตของเกษตรกร เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน ผืนดินดีของขวัญจากพ่อ
คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวชีวิตของลูกชาวไร่ชาวนาท่านหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกที่ในอดีตนั้นเขามีความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานกับการเป็นพนักงานบริษัทเอกชนเพื่อที่จะได้มีเงินเดือนสูงๆแต่สุดท้ายชีวิตก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาฝันตั้งใจไว้เมื่อสายเลือดเกษตรกรในตัวของเขาได้ตื่นขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแม้พ่อของเขาจะกีดกันและขัดขวางไม่ให้ลูกชายคนนี้กลับบ้านเพื่อมาทำการเกษตรรายการดินเปลี่ยนชีวิตในสัปดาห์นี้จะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใดคุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ
หัวใจที่ไม่ยอมจมโคลนก็ยากแท้ที่จะหยั่งถึงรากแก้วชีวิตของเกษตรกร เชิญรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน ผืนดินดีของขวัญจากพ่อหมู่บ้านเล็กๆในตำบลเนินกลุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก อาจไม่ได้เป็นแหล่งผลผลิตเกษตรกรรมที่ใหญ่โต แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงมีวิถีชีวิตผูกติดอยู่กับความเป็นเกษตรกร จะแตกต่างกันบ้างก็ตรงที่ประเภทของพืชที่พวกเขานำมาปลูกบนผืนดินของตัวเองที่นี่ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำนาปลูกข้าวไว้กินในครัวเรือน หากเหลือก็ส่งขายสร้างรายได้ ซึ่งวิถีชีวิตเช่นนี้ถูกสืบทอดมาจากคนรุ่นเก่ามาสู่คนรุ่นปัจจุบัน กระทั่ง สิบ ปีย้อนหลังมานี้ ชาวนานิยมแปรสภาพท้องนาเพื่อปลูกไร่อ้อย เพราะเมื่อนำอ้อยไปขายได้ราคาดี ทำให้มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ เวลาเดียวกัน การทำนาก็ยังเป็นอาชีพหลักของเกือบทุกครัวเรือน บางคนเลือกจะทำสวนปลูกผักและพืชนานาชนิดเพื่อขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าขายที่ตลาดซึ่งทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชชนิดใดรูปแบบไหนทุกชีวิตต้องพึ่งพาผืนดินทั้งนั้น ในอดีตอนันต์สกุลแก้วหนึ่งในชาวบ้านแห่งนี้ก็คือวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ออกเดินทางพลัดถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองไปรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ด้วยความหวังว่าจะช่วยหาเงินส่งให้กับพ่อที่อยู่ทางบ้านแต่ชีวิตก็ไม่ได้สมหวังได้ทุกคนเพราะอนันต์เป็นหนึ่งในหนุ่มสาวต่างจังหวัดที่ไม่ได้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างที่วาดหวังไว้ ซึ่งไม่ใช่เขาไม่ขยันแต่เนื่องจากการล้มป่วยของพ่อในคราวนั้นทำให้เขาตัดสินใจล้มเลิกฝันที่ยังวาดไม่เสร็จกลับมาดูแลพ่อของตัวเอง
มันไม่เหมือนตัวตนที่จริงของเรา มันไม่ใช่ครับ เราชอบธรรมชาติ การปลูกผักการดูแลรักษา พวกต้นไม้ต้นไร่ดีกว่า กลับมาอยู่บ้าน มาเดินตามรอยพ่อ พ่อเขาเขาก็ไม่อยากให้เราลำบากกันเนาะจะอยากให้เราเรียน แต่ใจเราก็มันชอบทั้งเกี่ยวกับการเกษตร ชอบเศรษฐกิจพอเพียง อยากจะตามรอยของ พ่อหลวงท่าน ก็เลยมาคลุกคลีอยู่กับ เกี่ยวกับการเกษตร
ผืนดินของพ่อกว่า เจ็ดสิบ ไร่เป็นดั่งขุมทรัพย์ราคาแพงที่ชายผู้นี้ตัดสินใจสืบทอดความเป็นเกษตรกรจากผู้เป็นพ่อซึ่งเดิมทีผืนดินนี้เคยใช้ทำนาปลูกข้าวไว้กินในครัวเรือนเท่านั้นแต่ปัจจุบันอนันต์ได้แปรสภาพปลูกอ้อยสร้างรายได้ ไร่อ้อยไม่ใช่พืชประเภทเดียวที่กำลังสร้างรายได้ให้เขานำเงินไปใช้จ่ายในครัวเรือน แต่ยังมีพืชอีกกว่า สิบ ชนิดที่เติบโตอุดมสมบูรณ์บนผืนดินที่ชายผู้นี้ได้รับจากพ่อของเขา ผืนดินแห่งนี้ไม่ต่างจากของขวัญอันล้ำค่าที่พลิกชีวิตชายหนุ่มที่เคยฝันอยากประสบความสำเร็จในการเป็นพนักงานเอกชนแต่ไม่ได้ดังหวังกลับกลายมาเป็นเกษตรกรผู้มีความสุขอยู่กับผืนดินถิ่นฐานบ้านเกิดและผู้เป็นพ่อที่เขารัก ของขวัญจากพ่อชิ้นนี้ไม่ได้อุดมสมบูรณ์มาก่อนเพราะเมื่อช่วงที่พ่อและเพื่อนบ้านใช้ผืนดินทำนาปลูกข้าวก็จะมีวิธีการดูแลรักษานาข้าวด้วยสารเคมีต่างๆตามวิธีการเดิมๆเมื่อผ่านมากว่าสิบปีดินก็เสื่อมสภาพและไส้เดือนก็หนีหายทิ้งไว้เพียงความแข็งกระด้างของดิน กระทั่งอนันต์ได้พยายามลองผิดลองถูกด้วยการนำพืชหลากหลายประเภทมาปลูกบนผืนดินของพ่อเพื่อจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วผืนดินแห่งนี้เหมาะกับการปลูกพืชชนิดใดบ้าง เขาเริ่มปลูกอ้อยด้วยวิถีชาวบ้านซึ่งอ้อยรุ่นแรกกลับทำเขาใจหายเพราะผลผลิตที่ขายไปจากอ้อยรุ่นแรกแทบไม่คุ้มทุนเนื่องจากต้องจ่ายเงินทุนส่วนใหญ่เป็นค่าสารเคมีเพื่อเร่งผลผลิตเร่งการเจริญเติบโตตามที่คนส่วนใหญ่แนะนำ ผืนดินดูเสื่อมโทรมในสายตาของอนันต์กระทั่งเขาตัดสินใจพลิกวิธีการปลูกอ้อยจากหน้ามือเป็นหลังมือซึ่งแนวทางเกษตรดินดีดูจะเป็นวิธีการที่เขาตัดสินใจนำมาใช้กับอ้อยรุ่นที่สอง โดยพ่อของเขารับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีหากจะเปรียบเทียบกับการทำเกษตรตามวิธีการเดิมๆที่ผ่านมา
อ้อยก็ดีครั้งแรกก็เราก็ลองปุ๋ยผิดๆถูกๆมาอยู่เรื่อยแล้วลองอยู่เรื่อยทุกปี เลยมาช่วงหลังนี่ปีเมื่อปีที่แล้ว ได้ใส่ทอสไปเยอะมันก็ดีขึ้นตอนที่ห้าแล้วครับใช้ได้ครับดีดีดีต้นใหญ่และสูงเขาบอกว่าโอ้โหอ้อยลุงนี่เหมือนก็อ้อยตอสองเลยเนาะลำใหญ่แล้วสูงเขาบอก <laughs> น้ำหนักดีน้ำหนักดีก็ ไอ ซี ที เอส ก็ดีเพราะว่าปริมาณน้ำตาลความหวานครับมันจะขึ้นมันนี่ผมตัดไปเขาให้ส่ง ซี ที เอส มาก็ประมาณสิบสาม สิบเอ็ดขึ้นถึงสิบสามแล้วน้ำหนักนี่เคยรถที่เคยมาลากมาที่ลากของคนอื่นนี่มันจะได้ อีกคันรถพ่วงเนี่ยมันจะได้ ยี่สิบ สาม ยี่สิบสองตันแต่ของผมได้ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดครับ และไอ้หกล้อมันมีอยู่สองคัน มันจะลากได้สิบเอ็ด สิบสองของผมได้ถึงสิบสาม สิบสี่ครับ มันจะเพิ่มน้ำหนักมันจะดี คือว่ามันตกหล่นในรถคีบขึ้นไปมันคีบไม่หมด คันนี้มันเหลือลำสองลำเราก็ไปเก็บรวมๆแล้วก็มาให้เขาคีบให้หมด เพราะปีแล้วได้ครั้งเดียว แล้วกิโลมันก็เป็นบาทนะครับขยันไม่อดครับ เราเราเรากลัวจนไม่จนนะถ้าเรากลัวจะรวยนี่มันไม่ไม่รวย <laughs> มันนะครับแล้วก็อดออมเราเป็นเกษตรกรต้องอดออมไม่ไม่ไม่ ไปมั่วสุมจนเกินไป คือคืออันนี้เรา ของของกินคันนี้ถ้าหากเราใช้ยาฆ่าหญ้านี่มันก็มันก็จะเป็นดูดซึมขึ้นไปถึงมะนาวมันก็ผลเสียมันก็จะมีครับมะนาวเราก็กินด้วยครับมันก็เหมือนชีวิตเราครับ ใช้ตัดหญ้าเอาดึงหญ้าเอา
รูปแบบเกษตรดินดีเปลี่ยนพื้นดินของพ่อให้ครอบครัวนี้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงความฝันของลูกชายเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะความสุขที่เขาได้รับจากการเป็นเกษตรกรมันมากกว่าคำว่าเงินเดือนแต่มันคือครอบครัวที่เขารัก สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิงเราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดีบริษัททอชคนทำนาเราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหารอันบริสุทธิ์บริษัททอชคนเลี้ยงวัวเราเลี้ยงวัวด้วยหญ้าเพื่อให้เป็นอาชีพหลักของคนไทย เรื่องราวเกษตรกรผู้ยิ่งใหญ่บนผืนดินบรรพบุรุษยังไม่จบเพียงเท่านี้เชิญติดตามรับชมและรับฟังต่อกับทอชทีวีดินเปลี่ยนชีวิตตอน ผืนดินดีของขวัญจากพ่อได้ในตอนต่อไป
คุณเลิกใช้เคมี เพราะคุณเชื่อในดิน
ใช้เคมีเนี่ยน้ำมันเขียวจริงๆ
แต่แล้วคุณก็วอกแวก
ทำไรอ่ะ
คุณเริ่มสับสน หน้ามืดตามัว จะซื้อ ซื้อแล้วคุณก็เป็นหนี้ คุณต้องเชื่อในดิน เชื่อในดิน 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 เชื่อในดินที่ดี ทอช
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานจมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอถ้าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง
เฮ้ยหยุดนะ
ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม เอาไปเลย
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช